สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมมื้อนี้ก็ มาติดโซลาร์เซลล์ครับผม ไดโว2แรง1,500วัตต์พี่น้อง ท่อออก5นิ้วครับผมพี่น้อง ใส่การเกษตรเนาะพี่น้องเนาะใส่นา คุณตาพ่นครับผม50ไร่พี่น้องครับผมเพิ่นก็ใส่บริการธงชุมพลบุรีโซลาร์เซลล์พี่น้อง ให้มาติดพี่น้องเนาะนี่ครับผมโครงเหล็กเป็น2คูณ2นะพี่น้องเด้อครับผม เหล็กกับว่าในครับผมแล้วก็ใส่ตอหมอย4ต้นพี่น้องเนาะ ความสูงก็2เมตรพี่น้องความกว้างก็เมตร40พี่น้อง แผง550วัตต์กระจก2ด้านครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดพี่น้องเนาะสามแผงครับผม ติดตั้งกำลังแหลวางช่วงแรงๆพี่น้อง4โมง5โมงนะพี่น้องเนาะก็สิทดลองน้ำให้พี่น้องเบิ่งครับผม
มาใส่ไก่ว่าอย่างลุกย่ำมือเช้าขี้ข้านลุก ไหนลุกแต่เช้า
ทีนี้มีกันฟ้าพี่น้องกันฟ้ากับเบเกอร์ด้วยพี่น้องกันฟ้ากับเบเกอร์ครับผม เสียเบเกอร์ขึ้นเนาะพี่น้อง อันนี้กับ power ปลั๊กพี่น้อง power ปลั๊กพี่น้องถ้าเอาขี้ขานปลดกับถอดปลั๊กตัวนี้ออกครับผมเฮ็ด power ปลั๊กให้ครับผมเบิ่งน้ำครับผม เบิ่งน้ำยำแรงๆ ผมกำลังเริ่มไหลแล้วพี่น้อง มันอาจสีบ่ปานใดเพราะว่ามันก็ แดดขึ้นแล้วครับผมเพราะว่าจะ4 โมงกว่าๆแล้วพี่น้อง ไดโว2แรง1,500วัตต์พี่น้อง เขาออก5นิ้วครับผม เขาออก5นิ้วครับผมพี่น้องให้คุณตาพ่นครับผม ใส่ การเกษตรนะพี่น้องเนาะใส่นาปรังครับผมเหลือของงอพี่น้อง เหลือของงอก็ตอมาใส่พี่น้องเนาะตอใส่นี่ครับผมให้มันน้ำมันไหลครับผมนี่ครับผม ครับผม เก็บภาพบรรยากาศช่วงแรงๆพี่น้องกลางลำพะพาพี่น้อง น้ำห้วยห้วยน้ำหนองครับพี่น้องเนาะ น้ำไหลครับผม ถามตาพ่นก็ประมาณจัก เมษาพฤษภาครับผมน้ำจังสีแห้งนะพี่น้องเนาะ เก็บหน้าของนาปรังสบายเลยครับผม เก็บภาพกำลังทดลองครับผม ไดโว2แรง1,500วัตต์พี่น้องเขาออก5นิ้วครับผม แห้งสะใจแล้วพี่น้องเนาะขนาดแดดบดๆพี่น้อง เปิดกลางวันก็พอดีเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่แล้วพี่น้อง เฮ็ดบ่แล้วครับผมพี่น้อง ครับผม ตอนนี้ก็ประมาณจัก4 โมงกว่าๆแล้วพี่น้อง แรงๆครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมท่านใดสนใจก็แวะ ติดต่อสอบถามครับผมธงชุมพลบุรีโซลาร์เซลล์พี่น้อง แบบเงินสดก็มีแบบสินเชื่อก็มีเด้อพี่น้องเด้อครับผม สินเชื่อกับผ่านศักดิ์สยามพี่น้องก็มีบัตรเกษตรกร บัตรเกษตรกรสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนพี่น้องเนาะไปยื่นเพิ่นพี่น้อง ตรวจสอบ2มือครับผม ตรวจสอบเครดิต2มือครับผมพี่น้อง ติดต่อธงชุมพลบุรีโซลาร์เซลล์ครับผม 098-184-2962 098-184-2962 ครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมสวัสดีครับ